แซม มันอยู่ในรถแค่คนเดียวแต่
แม่น คนบาดเจ็บบ่เป็นหยังหลาย
คนแค่คนเดียวแต่
คนเดียว ส่งโรงพยาบาลแล้ว ปลอดภัย ปลอดภัย รถโม่ปูนลงข้างทาง
เจ็บไหม
คามิว พุ้นน่ะ แมคโคร โคมาแล้ว พุ้นน่ะ
มาไหม
มาที่พุ้นมาแล้วนู่น
มาอะไร
รถโม่ปูนคว่ำ
มันมาอะไร
ฮะ
มันมาอะไร
รถแมคโครมาช่วยรถโม้ปูน
แซมกลับไปบน ฮะ
เดี๋ยว
รถโม้ปูน
ครับเปียง แมคโครมาแล้ว
แซมไปด้วย
นู่น
ตั้งแต่พี่ไปลูกก็ได้ไปถึงแซม บอกพ่อแน่ว่าเมื่อวานพี่พานมาขี่รถล้ม อาทีบ่าวเป็นแต่เรื่องเร็ว โอ้กับน้องว่าเด็กได้จริงใจกับน้องว่าเขาเป็นน้องคือพี่สาว
รถโม่ปูนคว่ำ
รถเก๋งกับรถแมคโคร
ไป
บ่ไป
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ครับ
คาเมล กลับน้ำใหม่บ่ ไป คาเมล กลับน้ำใหม่บ่ บ่กลับ ดูรถแมคโครกับรถเก๋งก่อน คาเมล กลับน้ำใหม่บ่ บ่กลับ
<laughs>
โดนน้องว่า เอา โดนน้ำไปเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ไม่มีขึ้น
ยังไม่ขึ้นเลย
มืออะไร
มันหนัก มันหนัก น้ำมันมีปูนในหั้นเนาะ
อ๋อ
หลายแล้ว ในปูนก็อยู่ในหั้น รถออก เออ เพิ่นมาแล้วพุ่น
เดี๋ยวเขาสีกัน กูกินเด็ก พี่บ่าวเป็นแต่ดาว พี่บ่าวเป็นแต่ดาว น้องเอาแล้วนายแต่พี่เป็นแต่ดาว ดูโทรศัพท์ให้หน่อย
เดี๋ยว
ลุงแซมรถขึ้นมาดิ ลุงแซมก็กลับ
บ่ เดี๋ยวอีกโดน
ฮะ
บ่ได้เอาขึ้นง่ายละมั้ง
อันลุงแซมสิกลับน้ำไหน ลุงแซม
อืม
อีกการนั้นไป
<laughs>
ต้องหาอะไรเลาะมา
จักหน้อยนี่ละได้ยิน
น้องหาอะไรเลาะมา
หืม
ต้องหาอะไรเลาะมา
ไหน
ต้องหาอะไรเลาะมา
เออ เอารถยังไงรถเครนใหญ่มายก รถโม่ปูนนั่นน่ะคามิว
ลุงแซม
รถโม่ปูนล้ม
เราไปถ่ายลูกโป่งนะตัวเราไปเอกอะ
โม่ปูน
ตัวไป
คว่ำ
ตัวไปเอกรถโม่ปูน
ครับ รถโม่ปูนคว่ำ
รถโม่ปูนล้ม รอเลยกระปุกไปเอก
ยังขึ้นไม่ได้เลย
ลุงแซมไม่ต้องไปถ่ายลูกโป่งเอกอะ
ได้บ้างเหรอ
ครับ
ลุงแซมไม่ต้องไปถ่ายลูกโป่งนะ
เออ
ไป
อีก1 นาที ไปเลย
1 นาทีไป
อืม
เดี๋ยว
โอ้โห
อีกตั้งบัก1 นาทีเดี๋ยวพี่หนุ่มไปถ่ายแล้ว1 นาทีเดียวนึงนะพี่หนุ่มไป
ได้
ไปไม่ได้เลย
เอ้า
อู้ อืม
ไปไหนอ่ะ ไปไหน
ไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ เราก็จะกลับ
ลุงแซมเขาเป็นหนักลุงแซมสิ
อืม
อ๋อ น่าจะเกียบดีแล้ว ดีแล้วก็แบบ เสียหลักตกลงมาปั๊บไปเนี่ยเหรออ๋อ
ไม่รู้ นี่ครับ